เป็นยังไงครับพี่น้อง ว่าดูดีป่ะ ครับสวัสดีครับผมก.กบสิบล้อครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่ง วิธีการ ติดตั้งสะท้อนแสงใส่ท้ายรถครับที่นี่ มาเบิ่งว่า ความกว้างขนาดนี้เราสิใช้สะท้อนแสงจักอันครับผม มาเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวเหล็กมันขึ้นสนิมครับตัวที่ผม ทาบ เอามาเชื่อมใส่ใหม่นี้เป็นเหล็กฉาก2 นิ้วครับผม ฉาก2 นิ้วเอามาติดแปะท้ายนี่แหละ เดี๋ยวทาสีก่อนนะครับเด้อ ขั้นตอนต่อไปได้สิพามา คำนวณใส่บานพับครับว่ามันสิ ได้ใส่จักโตครับผม ขั้นตอนการคำนวณของผมก็ สิใช้ รถผมนี่มันกว้าง เท่าไหร่ล่ะ235ความกว้าง235ความกว้าง235เอามาคำนวณเบิ่ง ว่า บานพับเฮามันกว้างเท่าใดไอ้สามเหลี่ยมเฮามันกว้างเท่าใดบัดนี้แผ่นยางเฮา ของผมนี่ มันกว้าง 16.5 ก็ เผื่อไปหน่อยนึง คือว่ายามนั้นบ่ให้มันติดกันคักโพดนะ ของผมวัดไป17จุด วัดไป17ครับ17เส้นครับ วิธีการก็คือ เฮาเอานี่ครับ หาไม้ครับหาไม้มาทาบความกว้างของบานพับนี่ ตัวนี้ของผมสิวัดมา17เส้นนะครับ17เส้น17เส้นมาคูณใส่ ตัวนี้มัน คูณใส่14อัน คูณใส่14อันมันสิได้อยู่ความกว้างของรถเฮานั่นล่ะ มันสิกว้างอยู่2 2 เมตร 40ครับ 17.2 ของผมวัดมา 17.2 นะครับ มันสิได้ความกว้างอยู่2 เมตร 40ครับ2 เมตร 40แต่ว่าเหล็กฉากที่ผมตัดมาเนี่ย มันได้แค่236เนาะผมก็สิยื่นข้างออกมาอีก2เส้นครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าฐานล่างมันนี่มันกว้างกว่าข้างบนครับสิยื่นออกมาหน่อยนึงก็ได้บ่เป็นหยังเพราะว่าบานพับช่วงกลางมันนี่ ศูนย์กลางของบานพับนี่จังใดมันก็บ่ถึงไอ้ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าข้างล่างมันกว้างกว่านะครับ วิธีการครับเราก็ยื่นข้างออกมา2 เส้นครับเพราะว่า เหล็กฉากตัวนี้ผมตัดมา236คำนวณแล้ว มันใส่ ติดสะท้อนแสงอยู่14อันครับ14อันมันก็ตกอยู่2 เมตร 40 2 เมตร 40เขาก็ยื่นข้างมาอีกจัก2เส้นนี่ครับ เนี่ย ประมาณนี้ละ นี่ครับ ปากกามา mark ไว้ก่อน นี่คือความกว้างของบานพับแต่ละตัวครับ ความกว้างของสะท้อนแสงครับว่าผิดครับนี่ความกว้างของสะท้อนแสงแต่ละตัวครับ ไล่ไปจนครบก่อนครับ
เสียง
ครับเดี๋ยว อันตัวที่4มันก็ที่ยื่นข้างออกมาซ้ำกันกับฝั่งพุ่นครับ นี่คือความกว้างข้างล่างมาที่นี่ เขาสิมาหา ศูนย์กลางของบานพับของเครื่องหนึ่งของ17นะครับเครื่องหนึ่งของตัวล่างเนี่ย ที่นี่เขาก็มา แบ่งเครื่องตัวนี้ครับ แบ่งเครื่องใหม่นี่ครับ เครื่องหนึ่งของ17ที่นี่เขามาแบ่งเครื่องครับ แบ่งเครื่อง ของ17นี่ครับเพื่อที่เอามาวัดติดใส่บานพับตัวบนนี่ครับ เฮ็ดคือเก่าครับ ตัดใหม่มาทาบก่อนครับ เพื่อที่มาแบ่งเครื่อง ติดบานพับสะท้อนแสงครับบัดทีนี้ เครื่องหนึ่งของ17ก็อยู่นี้ เครื่องหนึ่งนี่หมายถึงว่า เฮาสิใส่ บานพับสะท้อนแสง เฮาสิใส่ตรงบานพับตรง เครื่องกลางตรง4นิ้วนี่ครับ เครื่องกลางของบานพับ4นิ้วเฮาก็ขีดไว้ครับ ตัว2นิ้วนี่ครับ ตัวเครื่องกลางมัน ทีนี้เราเอามาทาบใส่จังซี่เลย ตัวนี้เครื่องกลางของ17เนาะเครื่องกลางของตัวล่างนี่ ตัวนี้เครื่องกลางของบานพับ4นิ้วครับ นี่ เอามาทาบจังซี่แล้วก็ มาร์กไว้เลยครับ ซ้ายขวา มาร์กไว้เพื่อที่เจาะรูยิงน็อตใส่จังซี่เลยครับ มันสิได้ ลงโตกันครับ มันสิบ่กว้างข้างหนึ่งแคบข้างหนึ่งสินะ ใช่ละไม้เฮาเมื่อกี้นี่ ตัวนี้บ่ ตัวนี้ครึ่งหนึ่ง ทีนี้ก็วัดมาเรื่อยๆเลยครับบัดนี้ ไปหาเครื่องกลางของบานพับก่อน เครื่องกลางของบานพับก็อยู่นี่ เอาเครื่องกลางของบานพับ4นิ้ว มาเทียบที่เขามาร์กไว้ตอนแรกนะครับ วงเลยที่นี่ ซ้ายขวาพ่อครับ นี่ครับอันสุดท้ายมันก็สิ เฉลี่ยแล้วมันก็สิ หารกันแล้วมันก็สิลงโต ทางนี้มันก็สิสุดเหล็กฉากพอดี มาเบิ่งคือกันกับตัวนี้ ทางนี้ก็สิพอดีกันครับนะ มันสิลงโตพอดีเลยครับข้างล่างมันสิยื่นออกมากว่าข้างบนอยู่นิดเดียวครับมันสิเสมอกันกับท้ายรถ ตัวนี้เฮาพอดีครับเหล็กตัวนี้มันสิบ่ออกข้างหลายเกินไปครับ เนี่ยครับ มันก็สิออกมาทรงนี้แหละที่เฮามาร์กไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็มาเจาะรู ยิงนิเบตกันเลยครับทีนี้ ครับหลังจากที่ ติดตั้งเสร็จแล้วมันก็สิออกมาแบบนี้แหละครับ เบิ่งระยะ ความห่างมันสิเสมอกันพอดีเลยนะครับเนี่ย ความห่างของสะท้อนแสงแต่ละอันครับ มันก็สิเสมอกันเลยครับ ทั้งข้างมันก็สิสุดอยู่ส่ำนี้สุดตรงเหล็กฉากที่ผมตัดไว้นะครับ บัดมาเบิ่งข้างนี้ครับบัดนี้ มันก็สิลงโตกันพอดีครับ แนมเบิ่งมาแต่ไกลๆ เนี่ยมันก็สิเป็นทรงนี้ครับ มันสิบ่กว้างข้างหนึ่งแคบข้างหนึ่งสินะครับ มาเบิ่งทางข้างครับบัดนี้ มันสิเป็นแถวเดียวกันเลย เนี่ยครับ มันสิออกมาทรงนี้แหละครับ ตอนกลางคืนนี่สะท้อนแสงดีขนาดนี้ครับเนี่ย ขับรถตามตูดอยู่ไกลๆนี่ก็เป็นกิโลก็แนมเห็นว่าซั่นว่า <laughs> ตลกครับตลก <laughs> หลังจากที่ ตั้งเสร็จแล้วก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะคัน บ่เข้าใจจั่งใดก็จั่งโทรมาสอบถามผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิบอกสูตรให้ครับ คันมักจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนี่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ